สวัสดีทุกคน ผมแค่แวะมาบอกว่า นี่เป็นแค่ความมันเล็กๆ ที่ผมตัดมาจาก stream สดของผมเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าคุณอยากรับชมความสนุกแบบเต็มๆก่อนใคร สามารถมารับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช FIFA Targrean ทุกวันเวลาสองทุ่มที่นี่ที่เดียวครับผม ไปละเจอกัน มาเปิดกาชากันดีกว่า ในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วนะครับผมกับการเปิดกาชานะครับผม ตู้ก่อนหน้านี้ที่เราเปิดกันเนี่ย มันเป็นตู้ปัญญาอ่อนอ๋อมันไปแล้วด้วยนะไอ้ตู้ ลิเลียไอ้ตู้อะไรพวกนี้ ส่วนตู้นี้เนี่ยผมไม่อยากจะพูดถึงนะแต่ว่าไหนๆก็เลื่อนมาเจอแล้ว ก็จะลองพูดถึงหน่อยก็แล้วกันนะฮะผมบอกเลยว่ามันเป็นตู้ที่อุบาทมากเลยนะ คือมันเป็นตู้ หกเปอร์เซ็นต์ นะแล้วมันมีตัวใหม่แค่ตัวนี้ตัวเดียว แล้วไม่อัปเดต ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วคือตัวลูกตัว เอ เอส อาร์ เนี่ยดูดูดิมีกี่ตัว คือถามจริงนี่มันเกมอะไร คือมันมีด้วยเหรอเกมที่มันเอาตัวใหม่มาแล้วมันแล้วมัน rate ออก ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ อย่ามาบอกว่า rate ออก หกเปอร์เซ็นต์ rate ออก ศูนย์จุดหนึ่ง คือตัวใหม่มันจะเก่งจะเก่าไม่รู้อะนะ มันจะเก่งไม่เก่งอันนี้ไม่รู้อะนะ แต่คือมึง rate ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วมี แล้วมึงไม่อัป rate แล้วมึงแชร์ rate ประมาณ ห้าร้อยล้านตัวแบบเนี้ย ไอ้เหี้ยมันทำไมมันมันเป็นมันเป็นไอ้เหี้ยอะไรวะ ก็เลยว่าคือแบบตัวใหม่เกมนี้มันเป็นอะไรกัน มาดู rate ตัวนี้ดีกว่าเนี่ยผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวนี้นะฮะ ตัวอื่นนี่ผมแบบว่าข้ามๆมาเปิดเปิดแบบขำๆมาก็เพราะมันไม่ได้มีผลอะไรกับ meta พี วี พี นะครับผมสำหรับเกมนี้ผมเล่นเพราะว่า พี วี พี ไม่อัป rate เหมือนเดิม สี่เปอร์เซ็นต์ เอ เอส อาร์ นะครับผม โอ้ my god ตัวนี้มันมีมันมีผลกับ meta พี วี พี เยอะมากนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แม่ตายเมอร์ลินมาทุกอย่างเลยสัตว์ทุกสีเลย สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า มีทั้งหมด สิบเก้า ตัวกูนับตกไปหรือเปล่า แต่ก็ประมาณ สิบเก้า ตัวอ๋อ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 มัน up เว้ย คือมาดูตัวล่างๆมา ศูนย์จุดสองศูนย์ ไอไอตรงเนี้ยมา ศูนย์จุดสองห้า โอ้โห ขึ้นมาตั้ง ศูนย์จุดศูนย์ห้า อืม โอเค อัพ rate อัพ rate ก็อัพ rate อัพ rate ก็คืออัพ rate นะ คณิตศาสตร์ก็คือคณิตศาสตร์ ถ้าแบบนี้ก็คืออัพ rate นะครับผม up up มาตั้ง ศูนย์จุดศูนย์ห้า โอเค โอเค up มา up มาซะเยอะเลยนะครับผม แต่ก็ถือว่าอัพ rate นะครับ ถือว่าอัพ rate เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันทั้งหมดวันนี้นะ โอ้โห จะกระหน่ำเลยครับ อ่า ผมมีตั๋วทั้งหมด สามร้อย กว่าใบ เดี๋ยวผมกะว่าผมจะมาวนทั้งสองรอบ หรือไม่ก็อาจจะสามรอบ ขึ้นอยู่กับผลประกอบการ แต่ผมอยากให้ต่ำๆเลยก็คือ สามทับหก สี่ทับหก ประมาณนั้นนะนะครับผม อีกแล้วเหรอ แต่ก่อนที่เรามาเปิดกันนะผมก็ขอขอบคุณนะครับผม ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับผมร้าน The Hunt Shop นะผมบริการรับเติมเกมมือถือนะสะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมจดทะเบียนการค้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยดังนั้นรับประกันได้เลยว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับผมแพ็ค สองพันห้าร้อย นะครับผมที่มันแถมตั๋วเมอร์ลินนะฮะปกติมันอยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อย นะผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเติมกับร้านนี้อยู่ที่ สอง พันแปดสิบ บาท เท่านั้นเองในผมเรียกได้ว่าถูกมากๆเลยคือผมซื้อมาทั้งหมดห้าแพ็คอะเออซื้อมาทั้งหมดห้าแพ็คก็เรียกได้ว่าประหยัดไปหลายพันเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจอยากเติมเกมบนมือถือนะรวมถึงเกมอื่นๆด้วยนะฮะถูกกว่าเติมเองและปลอดภัยแน่นอนผมเอาหัวเป็นประกันนะผมก็ไปเติมมาได้ที่ร้าน The Hunt Shop นะครับผมก็กดเข้าไปที่แบนเนอร์ด้านล่างหรือว่าลิงก์ description ได้เลยนะครับผมมาเนี่ยผมมาลุยกันเลยดีกว่าเมอร์ลินโลลิเนี่ยผม multi แรกเกมนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยน้อยกว่า Dream Collection Dream Festival หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เหี้ยแม่ง สองจุดสองห้า ตัวเลขมาก็น่าจะ เฮ้ยเสียงดังไปเบาไปบอกได้นะ เสียงดังไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราขอ test ก่อนอ่ะ multi แรกเรา test ก่อนนะครับผม อืม ดังไปเปล่าเสียงดังไปเปล่า สวัสดีทุกคนนะครับผม ดังไปใช่ไหมดังไปก็เดี๋ยวเราลดเสียงหน่อยนะฮะ โอ้ยมันเหมือนจะมาหรือเปล่านะครับผม โอเคลดเสียงหน่อย เอามันมาหนึ่งนะครับผม มันมาหนึ่งนะมันมาหนึ่งนะฮะ เฮ้ยมันก็มาหนึ่งว่ะนี่ครับผมเอาตีแรกมาเลยครับผมอันนี้เราไม่ต้องสนใจเรื่องหมูหมากาไก่อะไรแล้วนะใช่ไหมแค่มันมาอย่างเดียวก็พอนะฮะ มา โอ้โหไอ้แม่งทีทีกูแทบจะมองเห็นทุกอย่างในกระโปรงมึงอยู่แล้วนะครับผม ก็ลุ้นยากครับลุ้นยากลุ้นยากอยู่แล้วนะครับผมตัวกระโปรงกระโปรงกันแหละนะครับผมดูก็รู้เลยว่าตัวกระโปรงกระโปรงครับ เพราะผมไม่เคยเห็นแม่งใน พี วี พี ผมก็รู้แล้วว่ามันกระโปรงผมสนใจเฉพาะ พี วี พี เท่านั้นนะครับผมมีหมูมา ไม่เกี่ยวเฮียอะไรหมูไม่เกี่ยวอะไรทั้งนั้น เมริโอดัชจัดแล้วก็โดนต่อยกลิ้งกระดอนกระเด็น skip ไปเลยนะครับผม แต่อย่างน้อยมัน up rate ว่ะมามัน up rate ด้วย แต่นอก rate มันออกมาแล้วตัวหนึ่ง กิ่งไม้ ไอ้ผมก็ลืมสูตรมาแล้วว่าแบบ แบบไหน skip ได้แบบไหน skip ไม่ได้ลืมไปแล้วไม่ได้เปิดนานนะครับผม เอามาดูไปก่อนแล้วกัน มันกิ่งไม้แต่มันสู้มืออ่ะ มันสู้มือแบบนี้มันมีป่ะ แบบนี้ไม่น่ามีป่ะมัน ไม่มีไม่มีไม่มีเนี่ยผมไม่มีไม่มีไม่มี เพราะบางทีมันต้องดูหลายจังหวะใช่ปะ เออโอ้โห อันนี้คือมาแน่ครับผม มาด้วย คือมีข้างบนมันมีนั่นด้วยดาวตกใช่ไหมมันมีดาวตกแล้วมีตรา แล้ว มันจะส่งลูกก็เปล่าวะแบบนี้ มาแน่ๆครับแบบนี้หน้าตู้มาหน้าตู้มาเลยครับผมอันนี้คือการันตีหน้าตู้ไม่ใช่ ไม่ใช่การันตีหน้าตู้นะครับผม เฮ้ยมีพระอาทิตย์ด้วยอ่ะ The One The One The One นะครับผมไม่ The One มันคือเอสคาดอนแหละ สองตัวครับผม สองตัวมาเลย multi ที่สามนะฮะ เยี่ย มาก่อนเลยหนึ่งครับหนึ่งทับหกมาก่อนเลยครับมาก่อนเลยครับหนึ่งทับหกมาก่อนเลยครับ มาก่อนเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้มาถ้าเกิดว่าอารมณ์ดีๆนะเดี๋ยวเราไปเล่นเลยครับเดี๋ยวเราเอาไปเล่นเลยถ้าเกิดว่าเราอารมณ์ดีถ้าเราอารมณ์ดีนะครับ ดังนั้นก็คือเดี๋ยวรอดูกันครับ มา อืม อ่ะโอ้ มันล่างมันล่างมันมันคนละล่างไงมันคือเมอร์ลินไงแต่ผมลืมไปว่ามันเป็นเมอร์ลินมันต้องโลลิดิวะอันนี้มันไม่โลลิเลยไอ้เหี้ยนี่มันเป็นร่างนมใหญ่เนี่ยครับผม มันคนละร่างกันเลยสิ้นเชิงเนี่ยครับผมมันลงมันมันโทรกูมันโทรผมเนี่ยครับผม ไม่มีอันหนึ่งปะโอ้โหเหี้ยเอ็กซ์นอเนี่ยครับผมแล้วมันกระโดดไปไหนของมึงวะนะตะกี้ไม่มีเมอร์ลินโลลินะครับผมแต่เมอร์ลินธรรมดามาแล้วเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวโลลิก็มาไม่เป็นไรเนี่ยครับผมเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองนี่ฮะ ดาบก็หักฟ้าก็มืดกระเด็นแบบนี้ skip ไปเลย คือ skip ผมรู้ว่า skip มันคือแบบกระเด็นอะถ้ากระเด็นคือ skip อะไรเงี้ยแต่อย่างอื่นผมยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ อืมฟ้ามืดมัว ดาบไม่หักดาบไม่หักดูไปก่อนโดนตื้อมาเอาฟันสวนแบบนี้มีแน่นอนนะครับผม ใช่ไหม น่าจะมาหนึ่งตัวนะฮะ นี่คือมันมันดูออกแล้วว่าตั้งแต่ตอนนี้แล้วว่ามันมีมาหนึ่งตัวนะแล้วกูยังต้องดูตรงตรงนี้อีกเหรอใช่ไหม เฮ้ยมีปะวะเฮ้ยเดี๋ยว ต้องมีดิ เอ เออมาเนี่ยครับผม ศูนย์จุดสองห้า นะครับผม ผมจะไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่นะฮะยกเว้นว่ามันออกมาแล้วผมดีใจอ่ะ แต่คือแบบจะให้ลุ้นนะผมคงไม่ลุ้นนะไอ้เหี้ยตัวละแชร์ rate มันเยอะ ศูนย์จุดสอง กับ ศูนย์จุดสองห้า แม่งก็ต่างกันเยอะตังเยอะจังไอ้เหี้ย เห็นหน้าคือมันแบบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไร แดนเซลอ๋อนี่แดนเซลตัวใหม่เหรอไม่ได้อยากได้ครับไม่ได้อยากได้ครับแต่คือก็ไม่ได้อยากได้อะไรครับกูสนใจเฉพาะเมอร์ลินโลลิเท่านั้นเท่านั้นครับตัวอื่นไม่สนเลยครับ หาตัวเดียวครับโอ้โหกระเด็นครับผม เย้ นี่ครับผมสอง multi ผ่านไป อากาศเริ่มร้อนเนี่ยครับผมทุกๆเดือนอากาศมันจะเริ่มร้อนแบบนี้แหละครับ อ๋อเงียบเก็บ ในคลิปเลยได้ไหมเนี่ยเฮีย โอ้โหสาม multi ศูนย์ เอส เอส อาร์ โอ้เย่ ต่อไปนะครับผม multi ที่สิบแล้ว มันเป็นอะไรที่สุดยอด กาชาดีกาชาเอ้ยโอ้โหมาแล้วครับผมแบบนี้มาแน่หนึ่งใช่ไหม มาหนึ่ง เฮ้ยแต่มันแค่สู้มีดเท่านั้นเองว่ะอย่างนี้ถือว่ามาไหมเนี่ย แอนิเมชันมันปนเปว่ะ มันปนไปปนมาเดี๋ยวดาบหักแต่ว่ามันมีตรามารแต่ว่ามันไม่ได้สวฟันสวน มันแค่ยกตัวขึ้นเฉยๆเฮ้ยมาแน่นอนหนึ่งตัวเนี่ยครับผม แต่มันก็ดีนะมันทำให้เราแบบว่า ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือไม่มาโอ้โหที่มันอันสุดท้ายเลยนะไอ้สัตว์ ใบสุดท้ายเลยครับ ปั๊บ มามาส ยาวไป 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 ยาวไปมันน่ามีสคริปต์ไปจนถึงตัว เอ เอส อาร์ เลยว่ะไอ้เหี้ยแม่งโคตรนานเลย ถึงยังวะ ถึงยังวะ รูน มาแล้ว
โอ้โห สิบสองสิบสามสิบสี่แม่ตายเมอร์ลินมาทุกอย่างเลยสัตว์
ทุกสีเลยสิบสี่ สิบห้า สิบหก กวนตีนกูแล้วกวนตีนกูแล้วนี่มันไปมันกวนตีนกูแล้วสองตัวแล้วนะครับผมมันกวนตีนผมแล้วเมอร์ลินมันมาเมอร์ลินมันมาสองตัวแล้วตัวใหญ่ตัวโตอ่ะนะครับผมมันกวนตีนผมแล้วต่อไปการันตีนะครับผม อ๋อเป็นซาริเอลนะครับผมซาริเอลผมหกทับหกแล้วนะฮะก็เลยไม่อยากได้นะครับผมมันกวนตีนผมแล้วเนี่ย วนรอบสามมันถึงออกมาใช่ไหมก็ไอ้วนรอบสองดิวนรอบสอง วนรอบสองช่วงท้ายๆอ่ะมันถึงออกมา สองหรือสามก็ใช้ลืม เดี๋ยวนะคือตอนตอนดัตเอสเซานี่มันออกมาแบบว่า อันนี้สู้มีดนะหมูสู้มีด มันออกมารอบสามใช่ไหมรอบสามตอนสุดท้ายเลยใช่ไหมช่วงท้ายของรอบที่สามเนี่ยมันถึงออกมาครับ อย่าต้องทำลายสถิติกันเลยนะฮะ เออนี่ก็มาอีกหนึ่งนะครับผม มาบ่อยดีมาบ่อยดีนะครับผม คือเปิดจนหลอนไปแล้วอะ ตอนมีโอดัสนี่คือหลอนไปเลยครับ อาเธอนักผจญภัย อืม มา โอ้โหอลิซาเบธนะครับผมผมหกทับหกแล้วก็ไม่อยากได้ครับเฮ้ยตัวนี้อัปเดตนี่ใช่ไหมช่วงวะเดี๋ยวก่อนนะ มันตัวนี้อัปเดตมาเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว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  อ๋อนี่ไงโอ้โหไอสัตว์เอ้ยนี่ครับผมอนาฟ้าอลิซาเบธมันอัปเดตแล้วก็แดนเซลอัปเดตโอ้อัปเดตสี่ตัวผมได้มาสองตัวนี้ครับใกล้ความจริงแล้วใกล้ความเป็นจริงแล้ว โอเค คือมันมีอัปเดตแบบนี้ก็ค่อยโอเคอะไอ้เหี้ยดีกว่าไม่อัพแค่นั้นเองอะถึงแม้ว่าจะนิดเดียวก็ตาม เฮ้ยดาบร้อนเวนมันอะโอเคดาบร้อนเวนเว้ยเอาดิ มาทุกมัลติแบบนี้ค่อยโอเคนะครับผมเอ๊ะดาบร้อนเวนป่ะมันนะทำไมผมยกตัวขึ้นมาไม่ฟันสวนไม่ฟูเขาตรงเขาตานะครับผม เฮ้ย ทำไมมันไม่ฟูเขาตรงเขาตา เปีย กลัวที่ไหนนะครับผม สองตัวมา หนึ่งตัวนะครับผม อยากได้สักสามทับหกสี่ทับหกได้ไหมวนสองรอบก็พอ วนสองรอบก็พอเพื่อน มาเฮ้ย yes yes โอเคมาไวสวย สวย สวยมาไว มาไวครับมาลินมาไวครับสวยครับอืมโอเค โอเคมาไวมาไวดี ดี ดีดีเปิดไปสิบกว่า multi เท่านั้นเองนะครับผม ขอดวงดีหน่อย รอดเวนมาอีกแล้วครับผมโอ้โห โอเควิโหรอบนี้มีตามานติดมาด้วยวันนี้วันของกูแน่นอนครับ วันนี้วันของบาปแห่งเกลือแน่นอนครับเมริโอปุ้ยบาปแห่งเกลือ comeback แล้วนะครับผม comeback แล้วแน่นอน ไป สองตัวมานี่ครับผม Full counter อลังการ อลังการแบบนี้ต้องมาสอง ว้าเยี่ยมาตัวเดียวเฮ้ยตำแหน่งเดิมเลยนะตำแหน่งตำแหน่งเมอร์ลีโลลี่เลยนะผมจำตำแหน่งมันได้ จัดโลลี่อีกสักดอกสองดอกก่อนจะการันตีมันจะเป็นอะไรไปวะฮะ อีกสักดอกหนึ่งมาดิเอาให้ตาร้อนผ่ากันไปเลยปะยังยังยัง มา อันนี้แหละ อีกหนึ่งดอกโอ้โหเย้ยบันดีกว่าใช่ไหม โอ้ เว้ยข้ามไปเนี่ยครับผมไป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 ข้ามข้าม ไม่มีค่าอะไรครับสำหรับผมไอ้บันเนี่ยเนี่ยครับผม ไม่มีค่าครับไม่มีค่า แต่มาเยอะนะถึงเออามาเยอะนะมาเยอะนะ โอ้มันแค่ยกตัวมาเฉยอะ โอ้โห มาอีกหนึ่งเฮ้ยมันโอ้มาเยอะนะเออาต่อไปการันตีแล้วนะครับผมสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองอะทำไมมันดูออกเยอะกว่าสิบภาษาห้าเปอร์เซ็นต์วะไอสัตว์ มันก็ดวงอะเนาะดวงครับดวงบางทีมันก็ไม่ออกเลยอะ อืมดูไปก่อนแล้วกันเพราะนี่มันการันตีนี่ อืม รอดยากว่ะดูทรงแล้วอันนี้ อันนี้รอดยากแต่ ลองสู้ดูหน่อยจะเป็นอะไรไป เรียบร้อยป่า แตก แตกนะครับผมโอเค การันตี การันตี โอ้โหการันตีซาริเอลสองรอบแล้วไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ย อื เหลืออีกสิบ multi ก็จะครบหนึ่ง rotation ข้ามไปเลยนะครับผมเสียเวลาเนี่ย เร็วเร็วเร็วแต่มันออกมาตัวนึงก็ดีนะแต่ถ้ามันออกอีกตัวนึงก็จะดีมาก อืม ไม่น่าวะ เฮ้อโอเคมาหนึ่ง มาเริ่มมีกลิ่นแปลกๆแล้วขอมาก่อนตัวหนึ่งเร็ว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 เมอร์ลินโลลิ มาเร็ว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  ถ้าเกิดว่าหนึ่ง rotation มันได้สามทับหกนี่ผมฟินเหมือนกันนะฟินเวอร์เลยนะฮะ ฟินเวอร์เลยแบบนั้นอะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ มันต้องมีแตกสิมันต้องมีแตกปะมันต้องมีแตก มันต้องมีแตกลุงปะ เพราะว่ามันแปลกๆว่ะมันจะไม่ออกเหรอ เอ๊ะ มันแตกไหนวะนี่มันแตกไหนวะ มันต้องมีแววแตกลุงนี่ โอ้โห เฮ้ยตัวอัปเดตเหมือนกันนะฮะแขนว่ะ แตกในมาเป็นอลิซาเบธนี่ครับผม แขนว่ะ เปิดยากเปิดเย็นเลยวะ โอ้ ไอ้ขีดแม่งไปเลย โอเค ยาวไปยาวไป ก็น่าจะสองทับหกใน rotation แรกโอ้ ฟ้าสว่างก็ดีอยู่แล้วแต่มีกิ่งไม้มา skip ไปเลยครับ skip ไปเลยถ้ามันจะออกก็ชักแม่มันเนี่ยครับ ผมเริ่มหัวร้อนแล้วครับตอนนี้ เน้นความเร็วครับเน้นความเร็วเน้นทำรอบ โอ้โหดาบก็หักฟ้าก็มืดโอ้ เฉย โอ้กระเด็นอีกไอ้สัสเอ้ยสาม multi ซูเนดาเอ็กคานอเดวันมันออกมาแล้วแต่เดวันผมไม่ได้เล่น พี วี พี แล้วเดี๋ยวผมเบื่อ <laughs> โอ้ ยังกระเด็นอีกเหรอ โอ้โหสี่ multi ศูนย์ เอส เอส อาร์ ต่อไป multi สุดท้ายเนี่ยผมน่าจะสองทับหกเลยครับ สองทับหกใน rotation แรกถ้าว่ากันตามตรงมันก็ไม่ได้ทุเรศเกินไปนะใช่ไหม ก็ถือว่าใช้ได้อะอุ้ยอุ้ย อุ้ย แต่ว่ามันไม่มีตรามานออกมาว่ะแต่ว่ามันมี มันมีดาวตกออกมาว่ะแบบนี้น่าจะมาหนึ่งก็พออะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไอ้เหี้ยตกใจนึกว่าจะมาสองใน multi สุดท้ายนะครับผม เมอร์ลินมา multi สุดท้ายไปเลย มาเลย เฮ้ยทำไมมันเขียวๆวะไอ้เหี้ย เฮ้ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ มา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 แบบนี้มาแน่ โอ้โหมาใบสุดท้ายเลยครับ ใบสุดท้ายของ multi สุดท้ายใน rotation แรกนะครับผม ถ้าเป็นเมอร์ลินโรลี่ออกมามันก็สามทับหกแบบเวอร์กันไปเลยนะฮะ มันคงไม่มาหรอกครับหวังยากครับหวังยาก ผมอาจจะไม่ลุ้นมากเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ค่อยหวังนะครับผม มันช้าอย่างว่าแอนิเมชันเนี่ย กู skip skip เนี่ยผมกดยิบยิบยิบแม่งก็ไม่ไปเลย อันนี้อ่ะไม่ใช่ อันแล้วก็ไม่รู้นะฮะ มันไม่ใช่ มันยังไม่ใช่อีก มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็อัพ rate โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ตัวนี้ก็ตัวอัพ rate ครับ โอ้ ใช่ปะวะหรือว่าปีกหรือว่าปีกจิ๋ววะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โคลานโคลานโคลานปะ อ๋อมันไอ้นี่มันปีกจิ๋วคนละคนละตัวคนละตัวคนละตัวนะฮะโอ้แล้วถามจริงใครเขาจะไปเลือกตัวนี้วะเนี่ยกูอยากรู้จริงมันมีคนเขาไปเลือกตัวนี้ด้วยเหรอบ้าเลยสัตว์เนี่ยผม โอเค ก็หนึ่งตัว rotation แรกก็จบไปก็ถือว่าไม่ไม่ขี้เหร่นะครับไม่ขี้เหร่ถือว่ากลางๆมาไม่แย่เนี่ยครับผมเออขอดูเสื้อผ้าเขาหน่อย <laughs> มันไม่มีเซ็กซี่หรอกกูแค่ดูไปงั้นแหละมันมีมันก็ติดคุกแล้วไอ้เหี้ยคนทำเกมอ่ะเฮ้ย เฮ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักนะครับผม อืมอันนี้ชุดตอนโตเอ้ยนี่ชุดฮอกวอตส์เฮ้ยดี เฮ้ยชุดนี้ดีว่ะชุดนี้ดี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 ชุดนี้ดีครับชุดฮอกวอตส์ผมชอบครับ เอ๊ะมันไปโผล่อ๋อมันลอยอยู่ใช่ไหมเฮ้ยขวดนมดียังเว้ย แล้วดูหมวกเหรอขอดูหมวกหน่อย โว้ย ทรงผมนี้กูไม่ชอบไอ้เหี้ย ว้าแต่ว่าหมวกมันไม่มีอะไรสวยเลยอ่ะอันนี้พอได้สุดแล้วมั้งเนี่ยผมแต่เสื้อผ้าฮอกวอตส์ผมว่าดีนะอ้าวทำให้ตายหน่อยโอเค อืม สองระบบในรอบแรกโล่จตุรจตุรธาตุโล่จตุรธาตุอืมโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดต่อครับผมไปเปิดต่อครับไปเปิดต่อครับไป
เฮ้ย มึง มึงอะแหละ ดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์ มึงนี่มันแฟนพันธุ์แท้เลยนี่หว่า ว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีก นี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยัง กดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ ทุกๆ ครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ เองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะ ยังไม่มี ไอ ดี TWITCH ใช่ไหม ก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียว ไปแล้วเว้ย